สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่รายการ Open Eyes Variety นะคะ กับวดีวันชัยวัชรนนท์ค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญมาในรายการนะคะ และแน่นอนว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะว่ารายการของเราเนี่ยโหเรียกได้ว่าถ้าพลาดไปเนี่ยนะคะ ต้องเสียดายมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้แขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ดรสว่างผู้พัฒวิบูลย์นะคะ แล้วก็สำหรับตอนนี้ท่านก็ได้อยู่ข้างๆฟ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกับท่านกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเรา อย่างแรกเลยค่ะ เราจะต้องมาพูดคุยกันในในเรื่องของเมืองพิษณุโลกก่อน ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเมืองพิษณุโลกเนี่ยเศรษฐกิจเหมือนกับว่ากำลังโตอย่างมากเลยใช่ไหมคะ และในมุมมองของของท่านคิดว่าเศรษฐกิจในเมืองพิษณุโลกตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับเมืองพิษณุโลกเนี่ยเรารู้กันอยู่ทุกคนนะว่าตรงนี้เป็นเมืองหน้าด่านของสี่แยก อินโดจีนเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของเราเนี่ยทุกทิศทุกทาง เพื่อจะรองรับ
ค่ะ
การเป็นสี่แยกอินโดจีนได้อย่างแท้จริงเนี่ย คนในเมืองพิษณุโลกเองก็ต้องจะต้องเตรียมตัวเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยทุกแห่งรวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวรองรับการเจริญเติบโตอันนี้
ค่ะ อืม
ในในแง่ของพิบูลสงครามผมอยากเจาะมาที่ผมนะครับเราก็เตรียมตัวรองรับการเป็นเมือง
ค่ะ ค่ะ อืม
จะเรียกว่าเป็นทั้งเมืองท่องเที่ยว
อืม
เมืองที่เรียกเป็นโลจิสติกรองรับการขนถ่ายสินค้าแล้วก็รองรับการเจริญเติบโตที่เป็นเมืองสี่แยกอินโดไชน่าเนี่ย
อืม ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เอาตัวมหาวิทยาลัยก่อนก็เจริญก้าวหน้ามาตามลำดับตั้งแต่เป็นวิทยาลัยครู
อืม
มาเป็นสถาบัน
ค่ะ
ราชภัฏแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อืม
ทีนี้ในตัวมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็สร้าง ศูนย์ศูนย์ใหญ่ที่เรียกว่าศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม
อืม
ภาคเหนือตอนล่าง
ของภาคเหนือตอนล่าง
ครับผมห้าจังหวัดเลยเพื่อจะรองรับการเจริญเติบโตของเราเนี่ย
ค่ะ
ห้าจังหวัดของผมหมายถึงว่ามีตั้งแต่สุโขทัย
ค่ะ
อุตรดิตถ์
อืม
เพชรบูรณ์ ตากและพิษณุโลกครับ
อืม
ภายใต้ร่มใหญ่เราเรียกว่าศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่าง มีสามส่วน
อืม ที่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ณขณะนี้เลยใช่ไหมคะ
ผม ครับผมไอ้ก่อสร้างนั้นคือส่วนของ ตัวศูนย์ศิลปวัฒนธรรมใหญ่
ใหญ่อืม
ก็จะมี ห้าอย่างนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งมีโรงละครเล็ก
โรงละคร
โรงโรงโรงละครเล็กหรือจะเรียกหอประชุมนานาชาติก็ได้หนังสือพิมพ์ให้ว่าอย่างนั้นนะและขณะเดียวกันก็มีศูนย์ฝึกอบรม
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
เวลามาท่องเที่ยวแล้วมีการอบรมเกี่ยวห้าจังหวัดแล้วก็มีโรงแรมที่พัก
อืม อืม
แล้วก็มีที่ขายสินค้าจะเรียกว่าของฝากจากห้าจังหวัดนี้
ค่ะ
แล้วก็มีลานอเนกประสงค์
อืม
อ่านั่นนั่นส่วนหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ส่วนที่สองที่ท่านนั่งอยู่นี้
ตรงนี้เรา
เรียกว่าพิพิธภัณฑ์เมืองพิษณุโลก
คือจะรวบรวมทุกอย่างที่เป็นเมืองพิษณุโลกเด่นๆเลยมาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ถูกต้องถูกต้องมีทุกชนิด
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ ประถม บรมของจังหวัดพิษณุโลกสมัยตั้งแต่เริ่มต้น
อืม ค่ะ
ไปจนกระทั่งอยู่กับ อยุธยาอยู่กับกรุงเทพจนกระทั่งมาเป็นพิษณุโลกปัจจุบันส่วนในห้องนี้ห้อง
อืม
section ของ ของดีเมืองพิษณุโลก
อ่าค่ะ
ท่านดูก็มีมีพิธีปักธงชัย
อืม
มีการแข่งเรือยาวของพิษณุโลก
แข่งเรือยาว ด้านหลังก็จะเป็น
ด้านหลังก็จะเป็น
ไก่ชน
ไก่ชนพระนเรศวรของที่สามที่สี่นี่ก็หมาบางแก้ว
อืม ค่ะ อ่า
และที่ห้าก็นุ่มพระคู่บ้านคู่เมืองของพิษณุโลก
ตอนนี้กำลังกระแสแรงมาก
ครับผมครับ
<laughs> เป็นพระหายากแล้วค่ะตอนนี้
แน่นอน
ค่ะ
ก็บอกว่านี่ห้องนี้ก็คือ section
อืม
ของดีเมืองพิษณุโลกครับผม
ค่ะ
คำว่าพิพิธภัณฑ์เมืองพิษณุโลกก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้าหกห้อง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมเรียนชม
ค่ะ
เรียนพาดูเลยแล้วก็อยากจะเชิญผู้ชมทางบ้าน ว่างก็ให้มาเยี่ยม พิพิธภัณฑ์เมืองพิษณุโลกตรงนี้นะ
ค่ะ
ส่วน ที่สามส่วนที่สามข้างบนไอ้นั่นจะเรียกว่าศูนย์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวภาคเหนือตอนล่าง
อืม
ก็จะมีข้อมูลหมดห้าจังหวัด
โห
ห้องแรกก็จะเป็นของเพชรบูรณ์
ค่ะ อืม
ของตาก
ค่ะ
ของ สุโขทัย
อืม
และก็ของอุตรดิตถ์รวมทั้งพิษณุโลก
พิษณุโลก
เช่นตัวอย่างนี้เราดูอุ้มพระดำน้ำของเมืองเพชรบูรณ์ก็มาดูในห้องนี้ก่อนว่าเอออุ้มพระดำน้ำเป็นอย่างไรจากนั้นครับผมจะสาธิตทดลองให้ดูจริงที่โรงละครเล็ก
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ไปซื้อของฝาก
อ๋อ ค่ะ
ที่ที่ร้านค้าของเราของ เพชรบูรณ์อยากดูของจริงไปดูที่เพชรบูรณ์
อืม โอ้โห ก็เหมือนกับว่าถ้านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยมามาที่นี่นะคะ
ครับผม
ก็อยากจะรู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมาเที่ยวก็มาหาข้อมูลท่องเที่ยวได้ที่นี่ก่อน
ครบเลย ครบเลย
คือครบถ้วนเลย คือมาดูหาข้อมูลก่อนแล้วก็อยากไปดูของจริง
ของจริงก็ไปที่นั่น
อ๋อ ค่ะถ้าถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไป Open Eyes ค่ะโดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านอธิการนะคะพาเดินชมรอบๆสักเล็กน้อยเพราะว่าถ้าใครที่มาอยากเชย <laughs> เหมือนเราที่อาจจะรู้ช้าไปหน่อยต้องมารู้แล้วก็มาดูกันให้ได้นะคะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปบอกเขาไม่ได้จะไม่รู้เรื่องนะคะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตท่านอธิการค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เราไปชมค่ะว่าที่เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเยอะแยะมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับเชิญครับ
ไปค่ะ
ห้องห้องแรกของพิพิธภัณฑ์เมืองพิษณุโลก
ค่ะ
ก็คือแนะนำเมืองพิษณุโลกซึ่ง ในวิดีทัศน์เนี่ยเรามีทุกห้องทุกจังหวัด
ค่ะ
ทั้งห้าจังหวัดแล้วเป็นสองภาษาด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีมากถ้ามีฝรั่งมาเนี่ยก็จะดูได้ทั้งสองภาษา
นี่ ค่ะ โอ้โห
อันนี้ยุค ปฐม สมัยของ
สุโขทัย
สุโขทัย ความหมายคือพิษณุโลกตั้งแต่เริ่มต้นนั่นแหละ เราเนี่ยก็มีเมือง นครไทยปฐมของเมืองพ่อขุนศรีอันธราทิตพ่อขุนบางกลางเท้า
ค่ะ
อยู่ที่นั่นเลยนะครับอันนี้ปฐมวงศ์ของสุโขทัยนู่นแหละก็อยู่ที่พิษณุโลกเนี่ยครับผมก็เป็นห้องนี้
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ โอ้ตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรมีปุ่มให้ให้กดอีกใช่ไหม
ให้กดได้ให้กดได้เปิดเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นดนตรี ของดีที่เมืองพิษณุโลกไอ้ตัวที่เป็นดีก็คือตัวนี้เรียกว่ากองมังคระ
อ๋อ นี่คือกองมังคละ
กองมังคระ
ค่ะ
กองอย่างอื่นเนี่ยเป็นเครื่องประกอบและขณะเดียวกันเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่เป็นห้องที่เรียกว่าเราสามารถรำโชว์ทดลองให้ดูในนี้ได้ด้วย
อ๋อ อืม ดีจังเลย
เดี๋ยวลองลองทำให้ดู
นี่
เนี่ยคือกลองนี้คือที่ว่ากลองมังคระ
ก็จะได้เห็นเลยว่าเขาเล่นกันยังไงนะคะ
งั้นผมบอกว่าทั้งหมดเนี่ยทุกห้องใช้เวลาสักสองชั่วโมง
อืม
มามาดูแล้วก็จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งเชิญครับ
ค่ะ
ครับผมทีนี้ผมอยากเชิญส่วนบนที่เรียกว่าศูนย์วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวภาคเหนือตอนล่างเชิญครับ
อ่าดูพิษณุโลกเสร็จแล้วนะคะยังมีอีกจังหวัดอีกสี่จังหวัดนะคะให้ดูด้วยข้างบนอันนี้โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ครับผมอันนี้คือหุ่นจำลอง ของวัดของเราเนี่ยซึ่งสวยมากวัดจุฬามณีงั้นสัดส่วนของวัดจุฬามณีเนี่ย กับรูปหงส์ ที่เป็นลายสมัยนู้นเราเชื่อว่า เป็นอะไรนะ สัญลักษณ์ของเมืองพิษณุโลกสมัยนั้นก็อยู่ในนี้เราจำลองมาเหมือนจริงหมดทุกประการครับ
อ๋อหงส์อันนี้ใช่ที่อยู่ตรงสะพานหรือเปล่าคะ ที่เป็น
เราเราพยายามจะทำให้เหมือนแต่ตัวจริงอยู่ที่วัดจุฬามณีต้องไปดูที่วัดจุฬามณีครับ
เอา อ๋อ อ๋อ จำลองมาจากวัดนี้มีที่มามาอย่างนี้นี่เอง
ครับผมครับประวัติเมืองสมัยก่อนเชื่อกันว่าอย่างนั้นอยู่ที่ลายของวัดนี้แหละครับ
อืม
ที่สามนี่ก็เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อมูลของเพชรบูรณ์ในอินเทอร์เน็ตอีกเช่นเดียวกันท่านก็มาศึกษาค้นคว้าได้ครบสมบูรณ์
เพชรบูรณ์ อืม โอ้
ด้าน เซรามิก
นี่
ด้านเซรามิก
โอ้
ของห้าจังหวัดครบสมบูรณ์
อันนี้เป็นของเก่าเลยใช่ไหมคะ
เก่าจริงและขณะเดียวกันเราเก็บพวกตำรา โบราณที่เป็นสมุดข่อยและใบลาน
โอ
อยู่ในนี้เนี่ยผมอยากให้ท่านดู
้
เอางั้นเราเก็บสมุดข่อยใบลานของทุก
โห
สมัยมาอยู่ในนี้หมดแล้วก็อยากฝากเพื่อนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านว่า
อืม
ถ้าท่านเก็บ
อ
ของโบืราณมีค่าอย่างเนี้ย
ม อืม
ช่วยเก็บรวบรวมและบริจาคให้
ขนลุกเลยอะค่ะ
ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัย
อืม
ราชภัฏพิบูลสงครามหน่อยครับ
เรามา
หรือจะเก็บไว้
อืม
ที่พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองพิษณุโลกอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็จะเก็บรวบรวมในนี้ก็มีตำรายา
ตำรายาก็มีความรู้
ตำราแพทย์แผนโบราณ
โอ
และก็ตำราพวกนวดงั้น
้ อ๋อ
ของอย่างนี้ครับเราเก็บไว้ที่นี่ทั้งหมดอย่างนี้ฮะ
เก่ามากเลยอะค่ะ
กลับมา ก็เลยอยากให้ดู
อืม โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ก็คือในส่วนของพิพิธภัณฑ์เมืองพิษณุโลกนะคะแล้วก็ของอีกกลุ่มจังหวัดห้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะที่ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่เลยนะคะประมาณสามร้อยกว่าล้านได้นะคะยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับศูนย์เขาเรียกว่าเป็นศูนย์วัฒนธรรมใช่ไหมคะ
ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างเชิญน้องฟ้าไปดูด้วยกันได้เชิญครับ
ศิลปะวัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวฟ้าอยากจะไปดูให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะคะสำหรับห้องต่างๆที่ผ่านมาและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไปชมสถานที่จริงกันตอนนี้ก็น่าจะสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะใกล้จะเสร็จหรือยังคะ
โอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับเหลือ้อีกไม่กี่เดือนเสร็จแล้ว
โอ โอเคเลยค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปชมกันนะคะ